อุ้ยกระเป๋ามาแล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยกูดวงดีกระเป๋าสองใบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Meliodas ใน Infestation Sea นะวันนี้เนี่ยเสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะพอดีว่าผมเนี่ยเพิ่งตื่นนอนนะเพราะว่าวันนี้เนี่ย Infestation Sea เขามีอัปเดตใหญ่นะผมก็เลยไปนอนช่วง สิบโมงนะกว่าอัปเดตจะเสร็จเนี่ยน่าจะประมาณ สี่โมงกว่านะที่เขาอัปเดตมา ซึ่งในตัวเกมเนี่ยถือว่าอัปเดตมาเยอะพอสมควรนะผมก็ไปศึกษาข้อมูลมาคร่าวๆจากใน Discord นะเห็นหลายๆคนเนี่ยพิมพ์กันเยอะมากว่าตอนนี้เนี่ยโต๊ะครับมีของใหม่ไหมครับนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนไปดูด้วย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมชอบบรรยากาศท้องฟ้านี้มากเลยทุกคนดูดิ สวยปะ ผมว่าโคตรสวยเลยนะ ถ้าปิด night อ่ะโอ้โห ขนาดนี้กี่โมงวะเนี่ย ตีสองเฮีย มันสว่างจังวะ แต่เท่มากนะผมชอบมากเลย ท้องฟ้าแดงแม่งเข้ากับฮาโลวีน แต่ว่าเสียดายอย่างเดียว safe zone เขาน่าจะแต่งตกแต่งแบบจุดสวยๆให้สักหน่อยก็น่าจะดีนะ แต่ว่าโต๊ะ craft ขอดูหน่อยมีอะไรเพิ่มมาบ้าง ช่องแรกไม่มีอะไรเพิ่มเติมมานะ อันนี้ก็ไม่มีเหมือนเดิม อันนี้ก็เป่าฉลามเหมือนเดิมครับ อันนี้เหมือนเดิม อันนี้ไม่มี น่าจะเป็นอันนี้นะ น่าจะเป็นหมวดอีเวนต์ปะ เขาเป็นรูปฟักทองจะมีเป็นกล่อง Halloween Special Event B ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย Jack Jack-o'-pumpkin กับไอ หัวกะโหลกเนี่ยน่าจะหาจากการ drop ซอมบี้นะครับ แล้วก็อันที่สามเนี่ยน่าจะหาจากการ drop บอสน่าจะเป็นไม้กางเขน ส่วนอันที่สี่เนี่ยลูกอม ผมว่าน่าจะ drop พื้นนะ ผมไปอ่าน patch อัปเดตมาแล้วก็จะมี trident ฮาโลวีนนะอันนี้โคตรสวย สวยมากอยากเห็นจัดเลย hat pumpkin อันนี้น่าจะเป็นหมวกฟักทองนะแต่ถ้าถ้าผมรวบรวมของได้เยอะเดี๋ยวผมจะลองมาตี trident ให้ทุกคนดูว่ามันติดยากหรือง่าย แต่กูดูทรงและสวยขนาดนี้ ติดยากแน่นอนนะอัปเดตน่าจะมีประมาณนี้หรือเปล่าแต่ว่าที่ผมสนใจหลักๆเนี่ยไม่ใช่อัปเดตตัวเกมครับแต่ที่ผมสนใจเนี่ยคืออัปเดตหน้าเว็บเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมเนี่ยอยู่หน้าเว็บเลยละกันนะทุกคน เมื่อกี้เนี่ยก่อนที่ผมจะมาสุ่มนะผมก็มีการแอบไปเช็ค rate drop มานิดหน่อยนะผมก็ไปดูทั้งหน้าแฟนเพจทั้งในกลุ่มและก็ Discord นะก็จะมีทั้งคนที่ดวงดีมากๆ กับคนที่ดวงบัดซบเลยนะที่สุ่มเท่าไหร่ก็ไม่ได้ของดี ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็เลยเตรียมงบมาทั้งหมด หมื่น บาทนะที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือสุ่มทีละ ยี่สิบนะเดี๋ยวมาดูกันว่า หมื่น เนี่ยผมจะได้ครบเซตหรือเปล่า ซึ่งที่ผมอยากจะได้มากๆเนี่ยก็จะเป็นตัวละครมาวินนะซึ่งตู้เนี่ยผมเฉยๆเดี๋ยวดูก่อนสะสมไอเทมประจำ Spirit Within ให้ครบตามกำหนด โอ้ถ้าเราเปิดครบทุกอย่างเนี่ยเราจะได้รับตู้ฟรีหนึ่งตู้นะแต่ว่าเราไม่เน้นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะเราไม่เน้นของการันตีไงเรามาดวงดีอยู่แล้วโอ้โหแต่คนส่วนใหญ่ที่เขาได้เขาได้แต่โล่นะเดี๋ยวกูซัดเลยหมื่นหนึ่ง ของทองไหมอุ้ยทองครับมีลุ้นนะ โอ้ห่วย
กูโดนเกลียน
อย่าบอกนะของทองมาได้โล่อ่ะ โอ้โหถ้าฟ้าอย่างนี้ผมว่าหมดสิทธิ์โอ้กระเป๋า โอ้โหแอดมิน แต่ผมว่าเขาน่าจะให้ของดีกว่านี้นะ อย่างนี้ถ้ากูได้เสื้อมาวินกูขายตัวห้าหกพันเลยแหละไอ้เหี้ย ไปไม่โล่ขอไม่โล่ โอ้ย โอ้ย เมื่อกี้ดีใจแล้วนะ หมื่นหนึ่งขอแจ่มๆโอ้โหทุกคนฟ้าว่ะถ้าฟ้าผมข้ามอย่างไวเลยแล้วกัน เพราะว่าหมื่นหนึ่งเนี่ย เราต้องเร่งรีบนะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปเราจะยาวเกินไปโอ้โหโล่ ถ้าผมได้ฟ้าผมกดสุ่มต่อเลยแหละ ขอไม่โล่ได้ไหมของรอบนี้ขอแจ่มๆ โอ้โหเรายังโล่อยู่เลยทุกคน หมดไปพันกว่าแล้วนะ กูเข้าใจแล้วคนที่ดวงมันไม่ใช่สุ่มเท่าไหร่ก็ไม่ได้ โอเคอันนี้ฟ้าครับถ้าฟ้าเนี่ยผมรีบข้ามเลยเพราะว่าหมดสิทธิ์หมดสิทธิ์ลุ้น ขอทองทอง ขอทองทองได้ไหม ไม่ทองนี้ดิพี่ชายทองโล่ไม่เอาดิ โอ้โห ตอนนิวซีก็เกลือกล่อง skin แล้วเด้อ โอ้ยโล่อีกแล้ว ไอ้นั่นมันสุ่มยังไงวะสามทีมันได้เนี่ยทุกคนเขาสุ่มสามทีเขาได้อุ้ยสวย สองพันได้เสื้อหนึ่งตัว ได้อยู่ครับได้เสื้อมาแล้ว ทุกๆสองพันขอขอก็ได้สองพันก็ได้อยู่ ต่อไปของเกงนะ ผมอยากได้แค่เสื้อกางเกงพออุ๊ยเสื้อซ้ำอุ๊ยดวงดี <laughs> ไอ้เหี้ยสวยเสื้อสองตัวโคตรแจ่ม โอเคขอขอโทษแล้วกันครับแอดมินตอนนี้ โอ้โห ไอ้เหี้ยพอกูไม่ด่ามึงก็เป็นอย่างเงี้ย พอกูไม่ด่ามึงก็ให้ของแบบนี้กับกู ขอของดีๆหน่อยได้ไหม โอเคเราได้เสื้อมาแล้วนะถือว่าเลทสองพันหนึ่งตัวเนี่ยคุ้มอยู่นะเพราะผมคิดไว้เนี่ยหมื่นหนึ่งเผลอๆอาจจะไม่ได้ด้วย เพราะผมไปฟังรีวิวบางคนมาเหมือนกันว่า เติมไปหมื่นกว่าไม่ได้สักชิ้นแต่นี่เราเราโอเคอยู่ของเกงกางเกงกางเกงอุ้ยโล่อีกแล้ว โอเคจะบัดซบแล้วดวงเราจะบัดซบแล้วนะทุกคน อันนี้เราข้ามเลยครับ ตอนนี้ลุ้นสีทองพอ ไปไหลไป โล่มาอีกไหม ไม่เอาดิพี่ชาย เฮ้ยพี่ชายอย่าทำงี้กับผม เอาเสื้อไปทำเหี้ยสองตัวโอ้โหเกลือสอง เกลือสองรอบติด คือผมมาอยากได้กางเกงกับกระเป๋าเว้ยถ้าเราได้กางเกงกับกระเป๋าเราจะไปแลกตู้ได้นะผมจะรีวิวให้ทุกคนดู กูจะสุ่มจนกว่าจะได้เลยแหละ ได้เถอะได้อุ๊ยโอ้ย เชี่ยไอดีกูบั๊กปะ ก่อนหน้านี้ก็ได้ง่ายนะโอ้สีฟ้า เห็นสีฟ้าแล้วถอดใจจัด ฟ้าอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยแอดมิน เฮ้ยโหล ดวงกูมีปัญหาปะ เฮ้ย มึงให้กูแค่เสื้อเหรอ อย่างอื่นไม่ให้กูเลยดิ กางเกงกระเป๋าก็ได้ของกางเกงกับกระเป๋าจะไปแลกตู้โอ้ฟ้ามาแต่ไกลเลย มา fucking โต๊ด ผมว่าน่าจะมีกระเป๋าดำเป็นร้อยโอ้ ไอ้ดีบักเปล่าผม เอฟ ห้า เว็บแป๊บ เอฟ ห้า ก่อนว่าไม่ใช่ละ แปลกๆเฮ้ย ฮัลโหลแอดมิน ไอดีกูบักปะเนี่ย อะไรจะฟ้าสี่ห้ากล่องติดไอ้เหี้ย ว่าเกมมีปัญหาแล้วไม่ใช่ละโอเคทองทองมาแล้ว ขอทองของทองอุ้ย ฮะไอดีกูบักปะ เสื้อสามตัว กูแบ่งใครใส่เนี่ย ถ้าขายนี่รวยเลยเนี่ย แต่เสื้อเนี่ยตัวหลายพันนะผมบอกไว้ก่อน ผมแต่ไม่เอาอย่างอื่นเลยดิ กะได้แต่เสื้อเลยดิ วับ อุ้ยกระเป๋ามาแล้วอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเฮ้ยกูดวงดีกระเป๋าสองใบ ขาดกางเกงกูต้องการแค่กางเกงพี่ชายใหญ่ อุ้ยดวงผมดีมากกางเกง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 ไปกางเกงกางเกงกางเกงโอ้ เหี้ยอะไรวะ ของเกงขาดแค่กางเกงตัวเดียวจะได้รีวิวตู้เลยไหมพี่ กางเกงตัวเดียวกางเกงกางเกงของเกงแจ่มๆกางเกง แอดมินมันใส่ไอ้โล่มาทำไมวะโล่เนี่ยเป็นของทองแหละแอดมิน ไม่ใช่ละ ของเกงเธออยากรีวิวของให้ทุกคนดู กางเกง โอ้ยปวดหัววะโลเบิลจะไปอวดใครเนี่ยโลเบิลน่ะพี่ชาย งอมไม่มีกำลังใจตื่นเต้นละแม่งเอ้ย เสื้อสามกระเป๋าสอง อยากได้กางเกงอ่ะโอ้โหโล่มาไวว่ะ งอม เดี๋ยวผ้า refresh แป๊บนะทุกคนงอมว่ะเสื้อสามตัวไม่ปลดล็อกให้กูด้วย โอ้อยากได้ตู้ ไม่ตู้ก็กางเกงก็ได้เกงครับพี่ โอ้โหเหลือสองพันแล้วนะสองพันสุดท้ายอุ๊ยเมื่อกี้อะไรออกเมื่อกี้ของทองปะเมื่อกี้ของทอง ผมว่าผมต้องเติมเพิ่มว่ะหมื่นเดียวแม่งไม่พอเพราะว่า ถ้าเราไม่ได้กางเกงเราจะแลกตู้ไม่ได้นะซึ่งมันจะถือว่ามันไม่คุ้ม ขอออกตอนสุดท้ายได้ไหม เติมเพิ่มอ่ะเติมได้อยู่แล้วครับพี่เจ้าของดีๆให้ผมเถอะ เย้ยตายทำหาแล้วเงินเดือนทั้งเดือนเลยเนี่ยโอเคทองของเกงขาดแค่กางเกง โอ้ย มันเป็นอะไรกับโล่วะ มันเป็นอะไรกับโล่ โอ้โหกูได้โล่จนแบบกูหมดความตื่นเต้นอ่ะหมื่นหนึ่งทุกคน ของเกงได้ไหม กางเกงเหอะ กางเกง กางเกงไม่ออกออกทุกอย่าง ออกทุกอย่างเดี๋ยวผมไปดูตัดภาพไปตอนตัวเกมนะครับแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีว่า เราจะเติมหรือเปล่า รอบนี้ผมเติมเพิ่มมาอีก สองหมื่น นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าอีก สองหมื่น นี้ไม่ออกเดี๋ยวผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับแต่ว่า แอดมินถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับอย่าให้ผมต้องใช้ถึง สองหมื่น เลยผมขอละ ขอได้ก่อนได้ไหมมันขาดแค่กางเกงตัวเดียวพี่ชายจับไปเลยอาการเบิ่มเบิ่ม โอ้แต่เป็นคลิปที่กูโคตรลงทุนเลยว่ะแต่ว่ายังไงผมผมเอาเสื้อไปขายเนี่ย ยังไงผมได้กำไรอยู่แล้วนะผมว่า เหลือๆเลยแหละ เพราะว่าตอนนี้ผมเห็นเขารับกันก็ตัวหนึ่งสามสี่พันอยู่นะแต่ว่า แต่ว่า ไอ้เหี้ยถ้าสองหมื่นไม่ออกกูหมดคำจะพูดเลยนะ โอเคโล่มาโล่โอ้ฮะโล่สามอัน โอ้กวายดีกูพักเลยเหี้ยงอมว่ะทุกคน ผมเอาเงินไปทำอะไรได้เยอะเลยนะสามหมื่นอ่ะ โอ้ยเหี้ยกูเติมเผื่อมากูไม่ได้จะใช้หมดนะ อีเวน มันให้รู้จักคำว่าพอดีหน่อยเว้ย ผมขอใช้ครบก่อนได้ไหมผมขอครบก่อน เดี๋ยวผมให้น้องเล่นคลิปไหม เฮ้ยกูว่าไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย สามเกือบสามพันนะเมื่อกี้ฟ้าอย่างเดียวเลยเหรอเออทองบ้าง อีเวอุ้ยโอ้ยมันจะเสื้ออะไรนักหนาพี่ สี่ตัวแล้วกูคนคนเดียวเด้อ หรือว่าเสื้อมันออกง่ายวะผมไม่ออกกางเกงเลยนะ ของเกงหน่อยกางเกงเนี่ยพอเลยโอ้โหโล่สองอัน ประทับใจมาก เราจะหมดหมื่นห้าแล้วนะ พี่ชายหมื่นสี่แล้วนะเสื้ออย่างเดียวเลย โอ้เร่งรอบ กูเร่งรอบครับ เร่งรอบครับ ปั๊บ โอ้โหโล่ ไอดีกูบักกันแหละดูทรงละ โอ้โห มาแล้ว ได้เก่งทีเฮีย โอ้โหบทสรุปนะครับ คลิปนี้ ผมโดนไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทถึงครบเซ็ตเฮียนั่งงอมมาตั้งนานโอ้โหเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมได้อยู่ในเกมเลยละกันไอ้เฮียเอ้ยขออีกสักทีดิกูคาใจให้หมื่นเจ็ดถ้วนโอเคฟ้าอย่างนี้ตัดภาพไปเจอกันในเกมแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยนะว่าที่ผมเนี่ยเติมไปทั้งหมด หนึ่งห หมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยได้ไอเทมอะไรคุ้มๆมาบ้างนะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าผมเนี่ยสุ่มได้กางเกงไวกว่านี้นะผมจะประหยัดเงินได้เยอะมากๆเพราะว่าจริงๆเนี่ยของ rare มันไม่ได้เปิดได้ยากขนาดนั้นนะแต่ปัญหาคือมันไม่ออกกางเกงครับมันออกมาแต่เสื้อถ้าทุกคนสังเกตนะผมจะได้เสื้อแบบบ่อยมากๆนะเบ็ดเสร็จเนี่ยผมได้เสื้อมาทั้งหมดห้าตัวกางเกงหนึ่งแล้วก็กระเป๋าสองนะครับซึ่งถ้าเปลี่ยนจากเสื้อเนี่ย เป็นกางเกงให้กูตั้งแต่โลสองโลแรกนะผมน่าจะประหยัดเงินได้เยอะแล้วก็ ตู้ของแถมเนี่ยจะเป็นตู้โลงนะเดี๋ยวมาดูกันว่าสวยไหมแต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบนะถ้ามันมีเอฟเฟกต์ที่ตาหน่อยหรือว่า ตรงตรงไหนสักที่อ่ะมันจะเท่กว่านี้แต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว แล้วก็ไอ้ตู้เขียวอันนี้น่าจะได้จากที่ผมเติม Battle Pass มานะผมเติมเวลยี่สิบแล้วก็อันนี้จะเป็นตู้เวลหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้ผมก็เติมปลดเวลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าขออนุญาตเก็บตู้แล้วก็วิ่งเข้า safe zone ก่อนแล้วกันนะครับ แต่ผมว่าน่าจะเกลือไม่มากเพราะว่าถ้าเราเอา อุ๊ยไอ้เหี้ยตกใจ ถ้าเราเสื้อตัวนี้ไปขายนะครับ เนี่ยเอาเสื้อตัวนี้ไปขายเนี่ยผมว่าน่าจะตกอยู่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ได้เลยแล้วผมได้มาทั้งหมดสี่ตัวนะถ้าเอาจริงๆรวมตัวที่ใส่ด้วยเนี่ยก็ห้าตัวแค่เสื้อเนี่ยก็ประมาณหมื่นหนึ่งได้แล้วนะกางเกงก็ตีไปสักพันหนึ่งแล้วกัน หมื่น หมื่นหนึ่งกระเป๋าสักใบละห้าร้อย สองใบก็พันหนึ่งตู้เนี้ยผมว่าต้องมี สามพัน ก็ถือว่าไม่เกลือมากส่วนไอเทมที่ได้ที่เหลือเนี่ยก็ถือว่าเป็นของแถมคุกคิกนะครับแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นภาพว่าไอเทมที่ผมสุ่มได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนตัดสินใจเอาเองแล้วกันว่ามันคุ้มหรือเปล่าแต่ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าเฉยๆนะครับแต่รู้สึกเสียดายเงินมากกว่าก็สำหรับใครเนี่ยที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับใครเนี่ยอยากให้ผมมาทำคอนเทนต์อะไรใน Infestation Sea อีกก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับก็คลิปนี้ผมไปแล้วเดี๋ยวผมไปหาฟาร์มไอเทมฮาโลวีนมาอัดคลิปให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย